สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำหลังคาต่อเติมด้านข้างตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปชมตำแหน่งนะครับผม บริเวณที่เราจะทำนะครับผม ตรงนี้เราจะวางแท่นอัดแล้วก็ปั๊มลมนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ช่างหลวงกำลังตัดเสาอยู่นะครับผม นี่เราจะตั้งเสาตรงนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็ยิงไปทางนู้นนะครับผม แล้วก็มุงหลังคานะครับผม ช่างหลงมันสูงไปเปล่า ช่างหลง ช่างหลง สูงไปหรือเปล่าช่างหลง ได้ปะแนบพื้นปะแนบปะนี่ มันแนบพื้นปะแนบทั้งคู่ปะบ่สันบ่ตรงเด้
บ่แน่
ฮะบ่แนบ ฝั่งไหนบ่แนบ อู้หนักมากเลยของผมต้องขึ้นอีกแม่นปะฮะไปไหนมันเลื่อนขึ้นปะอ่ะผมเหยียบให้อ่ะเลื่อนขึ้นแล้วนะอ่ะผมเหยียบให้ได้ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นหรอก